ลมดำน้ำกระตัวหมุนตัวเตะเท้าหมุนแขนแล้วก็หมุนแขนบิดหน้าหายใจการบิดหน้าหายใจทำไมเราต้องบิดหน้าหายใจ
การตาย
ไม่ใช่ ไม่ใช่การตายการตายต้องห้อยป้าไว้
<laughs> ห้อยป่า
ต้องห้อยป้ากันตายเห็นไหมกันผีเขาห้อยป่ะ
ห้อยแพะกันผีห้อยแพะ
กันผี กันผีห้อยพระกันตายห้อยป้า
กันตายห้อยตาย
การบิดหน้าหายใจทำให้เราสามารถว่ายน้ำไปได้ไกลขึ้น
ครับ
นะครับมีการขึ้นมาปุ๊บหายใจเติมลมหายใจไปต่ออะไรนะครับอันนี้เดี๋ยวเราฝึกขอบสระก่อนนะครับฝึกขอบสระ ใช้มือจับแบบนี้นะครับแล้วหมุนแขนซ้ายปึ๊บเป่าลมออก หมุนแขนขวาบิดหน้า หายใจเข้าปุ๊บ ก้มหมุนแขนซ้ายพร้อมกับการเป่าลมออก หมุนแขนขวาบิดหน้าหายใจเข้าปุ๊บ
เดี๋ยวผมลอง
ปึ๊บ เป่า บิดหน้า
ฝั่งไหน
นี่แหละฝั่งขวาถูกแล้วแล้วก็หมุนแขน อ้าปากหายใจเข้าปุ๊บก้มเป่า บิดหน้า บิดหมุน
อ๋อ
หายใจเข้าปุ๊บเป่า บิดหน้าบิดบิดหายใจเข้า ปุ๊บ หยุดก่อน ใส่แว่นนะใส่แว่น
เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งลองอีกทีหนึ่ง
ใส่แว่นด้วยใส่แว่นจะได้มีอนาคต
<laughs> โอเคโอเคลองอีกที
เรายังทำอยู่ตรงนี้อยู่นะ
ครับผม
ฟังดีๆนะ
ครับผม
เวลาที่เราบิดหน้านะครับ หายใจเข้านะครับ1 2ฮึบก้มหน้าก้มเป่าลมเป่า บิดหน้าตามองหลังนะเห็นไหมบิดหน้าก่อนถูกต้องแล้วค่อยหมุนแขนหายใจเข้าอ้าปากฮึบก้มหน้าลงไปก้มเป่า
อ๋อบิดหน้าก่อน
บิดหน้าบิดบิดแล้วค่อยหมุนหายใจเข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวบิดแล้วค่อยหมุน
ใช่ใช่ถูกแล้วถูกแล้วหายใจเข้าฮึบก้มเป่า
บิด อ่าโอเค
บิดหน้าบิดหมุนหายใจเข้า ฮึบก้มเป่า บิด บิดจ้ะไม่ได้ยกหัวบิดอย่างเดียวหายใจเข้า
เดี๋ยว อ๋อบิดอ๋อบิด
ฮึบก้มเป่า บิด หายใจเข้า ฮึบก้มเป่า บิดไม่ยกหัวหายใจเข้าฮึบ โอเคไหมแต่นี้
เดี๋ยวลองเอง
ถ้าเรายกหัวเนี้ยเราจะสำลักน้ำ
อ๋อ
ถ้าเราบิดอย่างนี้เราจะไม่สำลัก
โอเค
ตัวจะไม่จมลงไป
โอเคเดี๋ยวลองเอง
ครับผม1 2ก้ม ถูกหมุนแขน
หมุนอ๋อ
ฮึบ โอเคเยี่ยม
มันเก่งๆยังไงไม่รู้ผม
เป็นธรรมดานะเป็นธรรมดาเพราะว่าเป็นครั้งแรกเดี๋ยวต่อไปเราจะเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่อันนี้วิธีการทำง่ายๆพุ่งตัวออกไปเตะเท้าก่อน1 2 3 4 5หมุนแขนซ้ายปึ้ง เวลาที่เราจะบิดหน้าให้เราเอื้อมมือซ้ายยาวๆวืบแล้วหมุนแขนขวาบิดหน้าตัวก็จะลอยนะครับต้องเอื้อมนะถ้าไม่เอื้อมมันจะไม่ลอยดูนะเดี๋ยวคุณสอน ปุ๊บ มา
โอเค
ไม่พยายามยกหัวเอื้อมมือซ้ายและใช้ศีรษะของเรานอนทับแขนมาเอื้อมมือทับแต่มันก็จะลอยหายใจเข้าปุ้มปึ๊บ
ไหลขึ้น
มา ปุ้มเตะ หมุนเพื่อบิดปุ๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ครั้งแรกพอเราบิดหน้าปุ๊บเรามีจินตนาเกินมากกว่าจินตนาการ เข้าใจคำไหมจินตนาเกินมากกว่าจินตนาการนะ
เกินอ่าฮะ
เฮ้ยกูต้องบิดโอ้ยไม่งั้นกูจมแน่กูพยายามยกหัวว้าอย่างเงี้ย
อ๋อนี่อ๋อ
เขาเรียกว่าจินตนาเกินไม่ใช่จินตนาการถ้าเรามีแค่จินตนาการเลยอ๋อบิดฟิลที่ลงฟูฟิลอะไรแค่นี้
อ๋อ โอเค
เห็นไหมเมื่อกี้นี้พอเราบิดหน้าปุ๊บครูบอกว่าอะไร ให้เอื้อมมือซ้าย
เอา
แต่เราทำไงเรากดมุบลงไปไหมเราไม่เอื้อมไง
อ๋อ อ๋อ อ๋อครับผม
มันก็เลยรู้สึกว่าเอ้าเฮ้ยทำไมตัวเรามุดลงไปใต้น้ำอย่างเงี้ยอันนี้ผิดเดี๋ยวแก้ใหม่ เอื้อมมือเอื้อมมือแต่ไม่ต้องเกร็งดึงเบาๆเบาๆเอาใหม่นะฮึบ ก้ม ฮึบเตะหมุน
เดี๋ยว ผิดด้าน
กลับมาสวดมนต์เลย กลับมาสวดมนต์
ตายแล้ว
กลับมาสวดมนต์ สติไม่อยู่กับตัวต้องสวดมนต์ก่อน เอาบทอะไรดี จะเอาแบบพาหุงหรือเอาแบบ
อันนี้
เอาอิติปิโสก็จะเดี๋ยวนานไปแม่อิติปิโสขึ้นอิติปิโสนี่ยาวเลยนะ
ดัน เดี๋ยวหมดชั่วโมงเดี๋ยวหมดซอสเดี๋ยวหมดซอสไม่เอา
นี่รุ่นนี้เอาแค่นะโมสามจบก่อน ไวดิอ่ะ ข้างขวาอยู่ไหน เราบิดหน้าข้างซ้ายหรือขวา
ขวา
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราบิดหน้าข้างอะไร ข้างซ้ายตอนที่มาเนี่ยข้างขวามันอยู่ฝั่งนู้นเราก็เลยบิดฝั่งนู้นตอนไปข้างขวาอยู่ฝั่งไหนเราต้องบิดฝั่งนั้น
อ๋อ เดี๋ยวเอาบินตอนที่อันนี้จะลงข้างขวาจะลง
อันนี้คืออะไร
ขวา ตอนขวาจะลงบินแล้วก็ลง
บิดแล้วก็หมุนแขนขวา บิดหน้าทุกครั้งที่หมุนแขนขวาโอเคนะ
แล้วก็ตอนมันจะขึ้นก็ถูหน้าไป
ก้มหน้าลงไป
ตอนมันจะขึ้น
โอเคนะหนึ่งสองก้ม ฮึบ หมุน บิดฮึบทุบ ดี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 มือเอื้อมแล้วมือเอื้อมแล้วแต่เราเป็นคนที่ใฝ่สูงนะเป็นธรรมดา
ลืมยื่นแขน ลืม ครับผม
เราก็เลยหัวสูง
เอาหัวสูง
เราเป็นคนใฝ่สูงไงหัวก็เลยสูง
ลืมยื่นแขน เอาอีกที
ไม่แขนไม่ลืม
นะครับ
แขนเอื้อมแล้วเมื่อกี้ถ้าคุณไม่เอื้อมแขนนะคุณหายใจไม่ได้หรอกคุณจะจมลงไป
อ๋อ
คุณอยู่เมื่อกี้คุณเอื้อมแขนแล้วแต่คุณหัวสูงไง
อ๋อ เยอะเกินไป
คุณเป็นคนหัวสูงอ่ะ
อ๋อ
คุณอย่าหัวสูงดิเนี่ย อย่าหัวสูงคุณต้องแบบ
หัวเยอะไป อ๋อ
คุณหัวตามมาหัวตามพร้อม หมุน บิดฮึบ เริ่มโดดเด่นขึ้นนิดนึงนะเริ่มโดดเด่นขึ้นนิดนึง
โอเค
น้ำเข้าปากไหม
เข้าตอนขึ้นครับ
ก็ตอนขึ้นอะไรน้ำเข้าปากไหมเข้าเยอะเข้าน้อย
ตอนที่ว่ายตรงกลางไม่เข้าปากเพราะเป่าปาก
ตอนบิดหน้า
ตอน
พอบิดหน้า
บิดหน้า
น้ำเข้ามา
ไม่เข้าเลยสงสัยหัวขึ้นเยอะไป
แล้วมันเข้าตอนไหน
เข้าตอนที่จะขึ้น
ตอนที่จะขึ้นอะไรตอนที่จะยืนขึ้นเนี่ยนะ
ตอนที่จะขึ้นเนี่ยครับ
อ๋อ โอเคไม่ใช่ปัญหาเมื่อกี้นี้หัว ไม่สูงละ
อ๋อ
เริ่มปรับมาเป็นประตูชนธรรมดา อย่าลืมนะยิ่งสูงยิ่งสูงยิ่งหนาวอย่าลืม นะ อันนี้ยิ่งสูงยิ่งจมนะ
เดี๋ยวครับผม
<laughs> ยิ่งหัวสูงยิ่งจมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอื้อมมือยาวๆเอาละเมื่อกี้ถูกต้องแล้วเราลองเอามือจับหัวเรา เอามือซ้ายจับหัวเราข้างซ้าย มุมหัวของเราเนี่ยมันจะมีโหนกๆอยู่ใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่มีสมอง
ไม่มีสมอง มี
น้อย
อันนี้แค่สัมผัสกะโหลกศีรษะยังไม่ถึงสมอง
อ๋อ
แล้วมันจะมีโหนกๆอยู่ป่ะให้โหนกเนี่ยแตะ เวลาบิดหน้านะ
อ๋อ
บิดปุ๊บตามองหลังคาปุ๊บไอ้ตรงโหนกเนี่ยต้องแตะแขนเราแล้วตาเราก็มองหลังคานะกลับมาเกื้อมือศีรษะแตะแขนตามองหลังคาหายใจเข้าอย่างนี้นะครับโอเคทำได้แล้ว เต็มตัวหนึ่งสองฮึบก้ม หมุน บิดฮึบ ดีมากคุณโย
ลืม
ดีเลยน้ำไม่เข้าปากนะ
เข้าปากตอนนี้เข้าปาก
ตอนนี้เข้าปากใช่ไหม
เพราะคิดมาก
คิดมาก
อ่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดน้อยนิดนึงนะเอาเข้ามา
โอเค
เคยว่ายทางยาวได้เลย
มีคนบอกว่าเดี๋ยวคงว่ายทางยาวได้แล้วล่ะ
ไปทีเดียวก็ครึ่งทางไปแล้วอะ
โอเค
หนึ่งสองอึ๊บปุ้ม หมุน บิดฮึบ โอ้ย ดูดีเหมือนหน้าตาเลยอะเฮ้ยดูดีเหมือนหน้าตาเลยจังหวะนี้เลยใช้ได้
เออ
จังหวะ
รู้สึกตัวว่า ถ้าจะทำอีกทีนึง ต่อกันไปเนี่ยมันจะเริ่มพลาด
ไม่พลาดเลยมันไม่พลาด ที่มันพลาดนะมันพลาดตั้งแต่คุณคิดแหละ
อ๋อ
เพราะคุณคิดว่าพลาดพลาด ทุกอย่างในสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยมันจะเป็นไปตามความคิดของสิ่งมีชีวิตนั้นๆเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะพลาดพลาดแน่ถ้าเราคิดว่าเราจะได้ได้แน่คิดว่าไม่ได้ไม่ได้แน่
นี่เป็นครูเป็นพระ
เป็นครูปะ
ทั้งสองอย่าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราคิดเวลาที่บางทีเราทำอะไรก็ตามเราอย่าไปคิดเยอะ ถ้าเราคิดเยอะคิดมากคิดซับซ้อนสรุปเท่ากับไม่ได้ บางอย่างไม่ต้องคิดแล้วมันได้ ทำไมนะ หนึ่งสองปุ๊บ หมุน ปิดฮึบสวย ดูดีเยี่ยมหน้าตา มา เอาใหม่หนึ่งสองฮึบ หมุน บิดฮึบ ดีมากดีมากคุณยูเดินตามผม เมื่อกี้เนี่ยเราจะบิดสองครั้งเนี่ยเราบิดไม่ได้เหตุผลเพราะว่ามันสั้น
อ่า
เราจะมาเพิ่มความยาว ก็คือเราจะว่ายจากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น